ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปสนามบินอินชอนนะครับ Terminal หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ตามแต่นะครับ เพื่อไปส่งนักเตะนะครับ ผมคาดการณ์นะครับว่านักเตะทีมชาติเกาหลีเนี่ยที่เล่นอยู่ในยุโรปเนี่ยครับจะต้องกลับไปรายงานตัวที่สโมสรนะครับ ก็เราจะไปรอลุ้นซนเฮิงมิน ฮวางฮีชาน คิมมินแจกันนะครับ
Okay.
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทีมชาติเกาหลีนะครับชนะทีมชาติเวียดนามหกประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นผู้เล่นที่อยู่ในยุโรปทั้งหมดนะครับก็อาจจะต้องบินกลับไปรายงานตัวไม่ว่าจะเป็นวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ท็อตแนมฮอสเปอร์หรือว่าบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับไปดูกันเลย ถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปทำ mission สำเร็จนะครับ ผมเคยพลาดบาเยิร์นมิวนิกนะครับคิมมินแจนะครับ ตอนที่อยู่สิงคโปร์แบบนิดเดียว แล้วก็ไปได้เบนจามินปาวานแทนนะครับ ก็เลยต้องมาตามที่เกาหลีครับ ประเทศของคิมมินแจครับใน เรียบร้อยเสื้อบาเยิร์นที่หอบไป สิงคโปร์นะ ได้หอบมาเกาหลีด้วยนะครับ ก็ได้เจอคิมมินแจเรียบร้อยแล้ว happy นะครับที่สนามบิน ตอนนี้ก็มาขอลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับนี่เลยแฟนคลับนะครับฮวางฮีชานนะครับฮวางฮีชานเนี่ยเป็นหัวหอกของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยใส่เบอร์ ยี่สิบหก แล้วก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ สิบเอ็ด แล้วนะครับ เป็นตัวหลักเลยของวูฟนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่า จะมาขึ้นที่เอเชียนา first class ตรงนี้หรือเปล่า ถ้าถ้าได้ได้เจอก็จะเก็บภาพมาฝากนะครับ happy
ร้อยคนได้
อย่างนี้ได้ไหมด้านนี้
ไม่ได้
อ้าวแล้วยังไงอ่ะ
เขาทำกันอย่างนี้ เออ ตัวซีอ่ะเออ
อย่างนี้ใช่ไหม
โอ๊ยบ่รู้เรื่องเลย
แค่ซ้อมก่อน 안녕 เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ที่เราไปรอฮวางฮีชานที่เราได้เห็นบรรยากาศก็จะมีแฟนผู้หญิงเยอะกว่าแฟนผู้ชายนะครับ ไม่เหมือนคิมมินแจนะครับ มีแต่แฟนผู้ชายล้วนๆนะครับ ฟีชานเนี่ยเป็นที่ แบบ famous มากๆสำหรับสุภาพสตรีนะครับ รอกันเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งเราก็ happy นะครับที่เราได้ถ่ายรูปกับฮวางฮีชานแล้วก็ได้นี่ เจอร์ซี่เบอร์ใหม่นะครับ เบอร์สิบเอ็ดของฮวางฮีชานเซ็นตรงนี้ นี่ก็ได้ทั้งถ่ายรูปทั้งลายเซ็นก็ happy นะครับ ก็ คุ้มค่าที่มาประเทศเกาหลีนะครับนี่ เป็นยังไงบ้างครับ เจอคนไหนหล่อกันระหว่างคิมมินแจกับฮวางฮีชาน ไม่
ซน
<laughs> ซน ไม่หล่อไม่หล่อทั้งคู่เลย
ไม่หล่อ
ฮีชานเท่นะ เดินใส่แว่นหล่อๆเลย
ใส่เสื้อกุชชี่
ใส่เสื้อแบรนด์เนมกุชชี่ด้วยนะครับ แบบว่าสาวๆแบบ กรี๊ดจัดคนผู้หญิงเยอะมากในกับดาราเลยนะ
ซนหล่อสุด
ซนหล่อสุดครับตนเราก็ได้เจอทั้งที่ไทยแล้วก็สิงคโปร์แล้วนะครับ แล้วก็น่าจะมีโอกาสที่ทีมชาติเกาหลีนะชุดใหญ่นะครับมีซนฮึงมินพวกนี้จะได้ไปเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ไทยนะปีหน้านะครับสำหรับใครที่รอตามนะครับ ก็เตรียมตัวได้เลยนะ ไปเตะที่ไทยแน่นอนนะครับสำหรับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ
มาถึงที่พักแล้วตอนนี้ก็ ให้ฝากกระเป๋านะคะ เรามาพักที่ชื่ออะไรไม่รู้อะ เป็นของคนไทยนะคะ ก็ตกคืนละ สามพัน กว่าบาทอยู่ติดกับซับเวย์ชื่อชงมูโร ชูมูโร เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกัน แล้วก็ รอเวลาเช็คอินสักสี่โมงเย็น เราไปเจอกัน
เราเดือดก่อนเราเดือดก่อนมันปูเนี่ยไม่งั้นมันก็ติดดิเนี่ยมันพ่อครัวหัวปลา
อร่อยไหม
อร่อย
ชื่อร้านอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เมนูตามนี้เลยชื่อ
เน้นหอยชื่อร้านเป็นภาษาไทยชื่อร้านเน้นหอย ใส่หอยเยอะไปก่อน
นี่นะทุกคนเดินเข้ามาจากข้างหน้าตรงนู้น คือเลี้ยวซ้ายไปจะเป็นโรงแรมเรา แล้วเราก็เดินเข้ามาถึงปุ๊บ เจอเลย ร้านนี้สีฟ้า
จำซอยไว้เพราะมันจะมากินหมูกระทะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินอินชอนนะครับ Terminal สองก็มาส่งผู้ชายคนนี้ครับ โซนี่ ตอนนี้ยังใจดีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็ยังแจกลายเซ็นแฟนๆอยู่ที่หน้า gate ของ Korean Air ครับ ซนเฮอร์มินกำลังจะเข้า gate นะ ทุกคนเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย ไม่เหมือนบ้านเราตะโกนแน่นอนครับ อยู่ที่นี่เงียบกริบเซ็นเงียบๆถ่ายรูปเงียบๆสบายๆมากๆเลยครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยนี่กำลังจะเข้า gate แล้วครับ ก็สเปอร์มีโปรแกรมเตะนะครับ ในอาทิตย์นี้เนาะท็อตแนมฮอสเปอร์มีโปรแกรมเตะครับซนเฮอร์มินก็ต้องกลับไปรายงานตัวกับสโมสร นะครับเพื่อเตะในพรีเมียร์ลีกนะมาเตะรอบนี้ก็ไม่เจ็บนะครับ อาการไม่มีบาดเจ็บต่างๆครับสเปอร์ก็วางใจครับแฟนสเปอร์วางใจได้เลย แหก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 ลุย
อากาศหนาวมากแล้วแดดก็แรงมาก
สถานที่สุดท้ายนะครับที่ตามตองไปตามบอลนะครับที่พามาชมในกรุงโซลก็คือโซล World Cup Stadium นะครับสนามที่จุคนได้ถึง หกหมื่น คนนะครับเป็นสนามที่ใช้แข่งขัน World Cup นะครับแล้วตอนนี้ เอฟ ซี โซลนะครับทีมของกรุงโซลเนี่ยก็ใช้เป็นรังเหย้าด้วยนะครับรอบๆนี้นะครับรอบๆสนาม World Cup Stadium เนี่ยจะมีสวนสาธารณะถึงสองแห่งนะครับก็จะมีวันหยุดมีคนแก่มีเด็กมีครอบครัวมาออกกำลังกายด้วยนะครับก็เป็นศูนย์รวมใจกลางกรุงโซลเลยนะครับสำหรับโซล World Cup Stadium เดี๋ยวในส่วนของ เอฟ ซี โซลเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเดี๋ยวเอพามาตำบอลตำบอลดูบอลนะครับ
มีค่าเข้านะคะทุกคนก็จะมีสี่หมื่นสาม แยกเป็นผู้ใหญ่แล้วก็วัยทีนเหรอแล้วก็เด็กนะตามนี้เลยฟึบฟึบ ผู้ใหญ่สี่หมื่นสามก็น่าจะมาสักพันสองพันพันสองพันสามอะแล้วก็มีแผนผัง นี่นี่ นี่ก็คือจุดขายตั๋วค่ะ เอฟ ซี โซ เอฟ ซี โซ ตอนนี้สิบห้าองศาแต่ว่าลมเหมือนอยู่เอ่อทะเลเลยนะทุกคนแล้วก็หนาวมาก
หนาวหนาวไม่ไหว
หนาวจริง แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะลองถามคนแถวนี้ว่าช็อปมันอยู่ไหนกัน
ช็อป เอฟ ซี โซลเก็บความรู้เล็กน้อยนะครับพี่ตุ๊กนะครับปิยพงษ์ผิวอ่อนก็เคยสังกัด เอฟ ซี โซลเช่นกันครับยอดดาวยิงของไทย
โอเคไปหากันก่อนนะ ว่าจะเจอช็อปไหม วิวสวยมากว้าวลมแรงมาก ดูจากผ้าที่มันสะบัดนะทุกคนสะบัดจนหัวสั่นหัวคลอนหมดแล้ว หวังว่าทุกคนจะได้ยินเสียงลมว่ามันแรงมากและอยู่ที่สิบห้าองศาก็คือขนตาปลิวแล้วอะ <laughs> มาถึงแล้วเข้าไปดูก่อนไป
โซลแฟนฟ้า
เฮ้ย ชื่อ
อันนี้เสื้ออะไรเอ่ย
เจอพี่หยอง
เสื้ออะไรเอ่ย อันนี้สวยดี
นี่ อืม ที่สนใส่ตอนในสนามปะ
มันอุ่นไม่ใช่อันนี้เราเคยเจอเขาที่ สุวรรณภูมิค่ะ
อ้าว
ดีจ้า
มีลายเซ็น
อันยองอาเซโย ไปดูห้องน้ำ เราที่แช่แล้ว สวยสวยสวย
โอ้ นายเป่าคมไดสัน
โอ้ ตึกที่ที่เป็นบ้านนะเดี๋ยวตอนกลางวันจะเป็น สรุปทริปมาเยือนเกาหลีใต้นะครับก็ได้ไปท่องเที่ยวสามเมืองนะครับก็คือซูวอนโซลแล้วก็อินชอนนะครับสวยงามมากมายนะครับแล้วก็ยังได้พบปะนักฟุตบอลด้วยนะครับนิดหน่อย <laughs> ก็ได้เจอซนฮึนมินนะครับมาเกาหลีก็ต้องเจอซนฮึนมินซูเปอร์สตาร์ของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับแล้วก็คิมมินแจนะครับซูเปอร์สตาร์กองหลังของบาเยิร์นมิวนิกนะครับรวมไปถึงฮวางฮีชานนะครับกองหน้าตัวจี๊ดนะครับของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับและที่สำคัญคือแม่งเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะตอนที่มาเอ่อเมืองอินชอนนะครับไปดูว่าทีมอะไรแข่งกับอินชอนยูไนเต็ดนะไปเจอมารุยานเฟลานี่นะครับซึ่งอยู่กับทีมจีนนะครับชานตงไทซานครับผมไปนั่งดูชื่ออ้าวเฟลานี่ตำนานแมนยูมันอยู่ทีมนี้นี่หว่านะครับก็เลยไปหาแล้วก็ได้ถ่ายรูปเซลฟี่ครับแบบฟลุกมากคนนี้ผมบังเอิญจริงๆไม่รู้เลยนะครับว่าว่าว่าแกมานะครับรวมไปถึงตำนานนะครับอย่างเช่นอังเดสคอปเคนะครับผู้รักษาประตูแชมป์โลกปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือตำนานของเกาหลีเลยนะครับก็คือชาดูรีนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับก็ได้เจอนักฟุตบอลที่ที่อยากเจอนะครับแล้วก็ได้ถ่ายรูปได้ขอลายเซ็นนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือเรามาพักผ่อนนะครับเรามาต่างประเทศก็ได้มาเที่ยวมาดูบรรยากาศบ้านเมืองนะครับที่สวยงามนะครับก็ถือว่าได้ชาร์จแบตไปด้วยนะครับแล้วก็พร้อมกับไปทำงาน I am Legend แล้วนะครับ I am Legend รอบนี้นะครับเป็นรอบที่สามนะครับก็ การันตีเลยว่าเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ รอติดตามได้เลยที่หน้าเพจนะครับ หรือที่ ไลน์ at I am Legend เลยครับที่ขึ้นไว้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็มีกิจกรรม Meet and Greet แน่นอนนะครับ ได้เจอนักเตะแบบไม่ต้องบินมาต่างประเทศ ไม่ต้องเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ได้ไปเจอที่ไทยเลยสบายๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับประเทศเกาหลีที่สงสัยการเดินทาง การที่พงที่พักคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยบ๊ายบาย วันนี้สวัสดีครับ